ครับแล้วก็มาชมสวนกันนะครับ FC นะครับ ก็ทุกคนก็จะ นั่ง พักผ่อนกันนะครับ FC เพราะว่าแดดร้อนนะครับ FC ช่วงบ่ายๆนะครับ แดดร้อน แล้วก็ มาชมสวน ก่อนนะครับ ชมสวนชมสวนสวยๆนะครับ ก็กำลังจะตกแต่ง ดอกไม้ นะครับ กำลังจะตกแต่งดอกไม้สวยๆเลยนะครับ คนงาน นะครับ เขาก็มาปลูกต้นไม้นะครับ คนรับเหมานะครับ รับเหมาปลูกต้นไม้นะครับ FC ปลูกดอกไม้ต้นไม้ อ้าวมาเจอแมวครับ FC แมวนี่มันก็นอนเย็นสบายสบายครับ FC แมวของแม่ดา โอ้นอนฝันซะแล้วครับ FC ไม่ตื่นเลย ไม่ตื่นเลยครับ FC โอ้ยนอนหลับคักแท้ มาไม่ได้ยินเสียงลุงหว่างเลยครับ FC เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับ ไม่ได้ยินเสียงลุงหว่างเลยครับ FC ไม่ตื่นเลยไม่ตื่นเลยครับ FC เอา ฝันแล้ว เอาแล้วครับ FC ฝันแล้ว ฝันแล้วครับ FC นอนสบายนะครับ FC เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ FC ทำไมมันนอน มันเย็นนะครับ FC มันเย็นมันอุ่นสบายสบาย เอาแล้วครับเอาแล้ว มันให้เกานะครับ FC นี่ มันคัน เอาละครับนะเดี๋ยวลุงหว่างกวนมันก่อนนะครับ FC ไม่ให้มันนอน แกล้งมันก่อน แกล้งแมวก่อนนะครับ FC ไม่ให้มันนอนนะ ลุงหว่างก็กลัวมัน จะหยุมเอา เดี๋ยวลุงหว่างมันกลัวมันจะขูดเอานะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ FC เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ แกล้งมันก่อนนะครับ FC โอ้ย แกล้งมันก่อนครับ FC แกล้งมันก่อน เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ให้มันนอนไม่ให้มันนอน มันกำลังจะนอนหลับสบายสบาย เอาแล้วครับเอาแล้ว มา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  มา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  เมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้วนะ
มาฮะเดินทางปลอดภัยแม่บุญถิน แม่บุญถินก็กลับแล้ว
ทางไปขุดมันก่อนสัก2-3 วัน
โอ้ครับ มีมันขุดเนาะ <laughs> ของลุงหว่างไม่มีมัน ของลุงหว่างไม่มีมันขุดแล้ว มันก็มานอนที่นี่สบายสบายนะครับสิ ในระหว่างกวนมันก่อนไม่ให้มันนอน <laughs> ไม่ให้มันนอน เดี๋ยวระหว่างก็จะพา FC ไปชมแมวเอ้ยไปชมดอกไม้นะครับ FC ไปชมดอกไม้ก่อน ดอกไม้สวยๆงามๆนะครับ นี่นะครับออกดอกเต็มต้นเลยครับ FC อันนี้ก็ดอกไม้ประตูหัวใจ นะครับ ดอกเต็มต้นเลยลุงหว่างก็พาดูหลายครั้งแล้ว ตอนนี้ก็ดอกมันก็ร่วงหล่นลงไปแต่ก่อนหนาทึบเลยนะครับ FC หนาทึบหนาทึบ แล้วก็จะเป็นประตูหัวใจ นะครับ แล้วก็จะเป็นดอกไม้ ครับปลูก หัวใจคู่นะครับสี ปลูกดอกไม้หัวใจคู่ เขาเรียกว่า ดอกไม้หัวใจคู่ ครับนี่ มันก็เริ่มสดชื่นแล้วนะครับสีเริ่มติดแล้ว นู่นเอานั้นออกเต็ม เต็มเลยครับสี เริ่มแล้วนะครับสี ทั้งปลูกทั้งรดน้ำไปด้วยนะครับสี นะครับก็กำลังจะ ตกแต่ง นะครับ ก็กำลังจะตกแต่งสวนนะครับ FC ให้ดูสวยๆเมื่อ FC ได้มา เที่ยวมาชมนะครับแล้วก็จะให้ ทันวันบวงสรวงนะครับ เราจะให้ทันวันบวงสรวงองค์ปู่ นะครับวันที่10นะครับวันที่10ระหว่างพาไปดูโน่นก่อนนะครับเอามาใหม่นะครับสี เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับสี เดินเดินมาดูนะครับ สวนกำลังจะสวยแล้วนะครับสี ดอกไม้มาใหม่นะครับมาวันนี้ ครับ ต้นนี้เป็นอะไรทำไมเป็นแบบนี้นะ ทำไมเงียงเล่งซึ่งเล่งซิ่งอยู่แบบนี้ เขาจะเอาออกบ่ สวยๆเลยดอกไม้มาใหม่ครับ FC ป้าไปดูกันนะครับ ดอกไม้อะไรระหว่างยังไม่รู้เลย เนี่ยไปดูมาใหม่ ไปดูใหม่ครับสิ ดอกไม้อะไรนี่ ดอกไม้อะไรนี่ FC สวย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 
นอนลางเงินไรก็ได้กำลังเงิน
อ๋อเขาเรียกว่าดอกไม้อะไรเนาะนี่ ดูสวยๆมาใหม่ครับมาใหม่ก็จะ
เขาก็เว้ากันละฟังคือกัน
<coughs>
เฮารู้จักคือกัน
โอ้โห นู่นนะครับกำลังจะปลูกนะครับกำลังจะเต็มเนื้อที่ บนโนนนั่นแหละนะครับสี
เฮาน่ะซื่อๆเฮาบ่คิด
นะครับ เฮ้ยเขาเอื้อนว่าดอกไม้อย่างครับนี่นะ
อะไรคะ
เนี่ย
พิทูเนียค่ะ
พี่เมีย
พิทูเนียเวฟ
อ๋อที่ฟูเนียเวฟ <laughs>
พอพาน พิ
โอ้
ทูเนียจ้ะ
พิษ
พิทูเนียเวฟ เป็นสายพันธุ์เมืองนอก
เออ ครับ ลุงก็เรียกไม่ถูกพูดไม่เป็น <laughs> เออ เออโอ้นี่ สวยๆงามๆครับ
ตัวนี้จะทนแรงมากตัวนี้นะ
อ๋อบ่
แขวนได้นานอยู่ได้เป็นปีก็มี
ครับผม โอ้ ก็ยิ่งแจ๋วแล้วเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมเลย
เป็นไม้แขวนค่ะนี่นะ
ฮะ
จะสวยดุน
ครับ อืม สวยนานๆนะซีนี่สวยนานๆดนๆ เออ รอชมตอนที่ มันจะติดนะครับสี เลาะไปเรื่อยๆนะครับรดน้ำก็รดนะครับสี นี่นะครับดอกไม้สวยงามมากครับสี แล้วเราก็จะให้ชม ดอกไม้นี่แหละดอกไม้ ดอกไม้ในสวน ที่หอมอบอวลในใจนะครับสี ครับแล้วก็ถ้า FC มาชมนะครับก็จะ ได้เห็นดอกไม้แล้วก็จะสดชื่นสดใสนะครับ FC ก็ลุงก็จะ พา FC ได้เดินชม ก่อนนะครับ ถึงแม้จะแดดร้อนนะครับ FC ก็มีลมพัดเย็น โชยมาอยู่นะครับ นะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับนี่ก็ดอกไม้ในสวนเด้อ FC นะครับก็คนงานเขากำลังปลูกอยู่นะครับ FC นะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างน้องตองเด้อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์นะครับบนโอมโฮมซับนะครับไม่ว่าจะเป็น ครีมอาบน้ำนะครับเจลล้างหน้านะครับเบต้ากลูแคนนะครับแล้วก็ กาแฟนะครับแล้วก็โกโก้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ